สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็จะกลับมาพูดถึงเรื่องของเกม Path of Exile อีกครั้งนะครับ ก็ เรื่องที่จะพูดในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของระบบการ craft item ของเกม Path of Exile นั่นเอง ต่อจาก 2 คลิปที่แล้วที่ผมเคยพูดนะครับ ก็คือ 2 คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึง ไอเดียคร่าวๆของระบบการ craft ใช่ไหมครับว่า มีเพื่ออะไรแล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็พูดถึงความรู้พื้นฐานที่เราควรจะมีนะครับ เกี่ยวกับระบบการ craft นะครับ ถ้าเราต้องการจะ craft item นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการ craft กันเลยดีกว่า พอเรารู้ ถึงทุกอย่างเกี่ยวกับการ craft คร่าวๆแล้วเราอยากจะเริ่ม craft เนี่ยเราต้องทำยังไงต้องเริ่มจากตรงไหนนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเริ่มจากเลือกก่อนว่าเราจะ craft item ชนิดไหนนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ตัวละครผมเนี่ยเลเวล64 แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลเวล64 เนี่ยอาจจะยัง ไม่ต้อง พึ่งระบบการ craft แล้ว แต่สมมุติว่าตัวละครผมเลเวล80 แล้วแล้วกัน แล้วผมอยากจะหามีดที่มันดีกว่านี้นะครับ ผมอยากจะได้มีดที่ดีที่สุด ในเกมเท่าที่ จะมีได้สำหรับที่เหมาะสำหรับตัวผมนะ คือ จะบอกว่ามีดในเกมที่มันดีที่สุดเนี่ยต้องมี status หรือว่าต้องมี affix เป็นยังไงเนี่ย ผมไม่สามารถพูดได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละสายเนี่ยมันก็ต้องการ affix ต่างกันออกไปถูกไหมฮะ เรามาดูสายผมกันดีกว่า สายผมเนี่ยเป็น อาชีพ Shadow ที่เน้นไปที่ Physical Damage กับ Critical Strike นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ควรจะเลือก 6 affix อันไหนในมีดที่คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดสำหรับสายผมนะ ก็คือ เราก็เปิด Mod Compendium ขึ้นมาเลยฮะ ที่ คลิปที่แล้วเนี่ยผมเปิดขึ้นมาเพื่ออธิบายใช่ไหมว่า อันไอ้ document อันเนี้ยมันเป็น document ที่ผู้เล่นเนี่ยรวบรวม มานะครับ ว่าทั้งหมดแล้วในเกมเนี่ยมี affix อยู่กี่ชนิดนะครับ แล้วก็ จะมีบอกว่า ไอเทมชนิดไหนเนี่ยสามารถมี affix ประเภทไหนได้บ้างนะครับ นี่เราเข้ามาดูที่ weapon ใช่ไหม นะครับ แล้วก็เลือกดูที่ dagger นะครับ นี่ก็คือ dagger นะครับ ก็คือเขาจะบอกอันนี้คือรวมทั้งหมด ของ affix ที่สามารถมีในมีดได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น prefix ครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็น suffix ครึ่งหนึ่ง อย่างที่ผมบอกก็คือ มีดเนี่ย คือไอเทมทุกชนิดที่เป็น rare เนี่ยสามารถมี prefix ได้ 3 อัน แล้วก็ suffix ได้ 3 อันนะครับ ก็มาเริ่มดูกันตั้งแต่ prefix เลยดีกว่า อย่างสมมุติว่าผมอยากจะ craft มีดของผมนะ ผมจะเลือกอะไรนะครับ ก็ ผมเน้น physical damage ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ อาจจะเป็น 2 อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูทั้งหมดก่อนว่ามีอะไรบ้าง คือไล่ตั้งแต่อันแรกเลยกัน maximum mana เนี่ย ผมไม่ต้องการอยู่แล้วในมีดนะครับ Life Leech นะครับ ตัวผมเนี่ยมีพออยู่แล้ว แล้วก็สามอันนี้ก็คือ damage ประเภทธาตุนะครับ น้ำแข็ง ไฟ สายฟ้านะครับ ไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับ ผมต้องการ damage physical damage หรือว่า damage ทางกายภาพมากกว่านะครับ อันนี้คือบวก damage ทางกายภาพเป็นหน่วยนะครับ แล้วก็อันนี้บวก damage ทางกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์สองอันนี้เนี่ย โอเค เข้าตาผม อันที่สามเนี่ย บวก damage ทางกายภาพแล้วก็บวก accuracy ด้วยนะครับ อันนี้ก็โอเค เรามาดูอันต่อมาสามอันนี้ก็คือบวกเลเวลของ gem ธาตุต่างๆนะครับ ในอาวุธ ซึ่งผมไม่ต้องการนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องการ Melee Leech Mana Leech ก็คือดูด mana ก็ไม่ต้องการนะครับ Spell Damage ผมก็ไม่ต้องการ อันนี้ก็ไม่ต้องการนะครับ แล้วก็ Weapon Elemental Damage ก็ไม่สำคัญสำหรับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็สามารถเลือกได้แล้วว่าผมเนี่ย อยากจะได้ prefix สามอันนี้ในมีดนะครับ ก็จดไว้ก่อนก็ได้หรือว่าโอเคเราจำได้นะครับ สิ่งต่อมาที่ต้องดูก็คือ เราต้องดูว่าสามอันนี้เนี่ย tier หรือว่าระดับของ prefix นั้นๆ ที่มันเยอะที่สุดเนี่ย มันต้องการ item level เท่าไหร่นะครับ เราก็ดู อันนี้นะครับต้องการ item level เยอะที่สุด 77 อันนี้ต้องการ item level เยอะสุด 73 อันนี้ก็ 73 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมจะ craft มีดแค่อยากได้ prefix 3 อันนี้นะ คือยังไม่นับ suffix นะ ผมควรจะเตรียมมีดที่มี item level อย่างน้อยเนี่ย 77 หรือไม่ก็ 73 ก็ได้ครับ คือถ้าผมเตรียมมีดที่มี item level อย่างน้อย 73 มา แต่ว่าไม่ถึง 77 เนี่ย ผมจะไม่สามารถได้ prefix ที่ระดับสูงสุดนะครับ แต่ว่าผมอาจจะได้ prefix ที่ระดับต่ำกว่านี้ 1 ระดับนะครับ ก็คือมันอาจจะไม่ได้บวก เท่านี้นะครับ อาจจะบวกน้อยกว่านี้ แต่ว่ามันก็โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ suffix กัน ว่าทั้งหมดเนี่ย ผมอยากได้อะไรบ้างครับ ก็ดูที่อันแรก อันนี้คือบวก dex นะครับ บวก dex บวก int เนี่ย ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ resistance ก็น่าจะหาได้จากเสื้อหมวกโล่หรือว่ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Stun duration ไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ Life gain per hit ไม่สนใจอยู่แล้ว Life gain on death ก็ไม่ต้องไปสนฮะ Life radiance accuracy rating นะครับ ไม่น่าสนใจเลยครับ อันนี้ก็คือ accuracy rating ก็ไม่น่าสนใจ ต่อมา attack speed แน่นอนว่าสายโจมตีเนี่ยต้องการ attack speed นะครับ เราก็จำไว้ก่อนว่าเออ อันนี้โอเค Attribute reduction attribute requirement นะครับ ก็คือลด status ที่ต้องการในการใส่มีดไร้สาระมากฮะ ต่อมาโอกาสในการติด critical นะครับ ผมเป็นสาย critical นะครับ ผมก็ต้องการโอกาสในการติด critical เพิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็เท่ากับมี 2 อันแล้ว มี attack speed แล้วก็ critical strike chance นะครับ mana gain on enemy death ไม่ต้องการนะฮะ mana regeneration ไม่สนใจอยู่แล้วครับ spell critical strike chance ผมไม่ได้ใช้ spell นะครับ เป็นหลัก ผมใช้ attack เป็นหลัก ใช้การโจมตีปกติเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ปล่อยผ่านไป ต่อมา weapon only critical multiplier ก็คือเป็น critical multiplier ของการโจมตีเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมเป็นสาย critical อยู่แล้ว ผมก็ต้องการ ถ้าเกิดว่าผมก็มี status 3 อันนี้ที่ต้องการใช่ไหมฮะ local attack speed แล้วก็ critical strike chance แล้วก็ weapon only critical strike multiplier นะครับ ผมก็มาดู 3 อันนี้ อันแรกนะครับ ต้องการ item level 77 ที่ระดับของ suffix ที่สูงที่สุดเลยนะ อันที่ 2 นะครับ ต้องการ item level 73 อันที่ 3 ต้องการ item level 73 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผมอยากจะ craft อาวุธที่สุดยอดมากเนี่ย สุดๆเลยนะ แบบผมไม่สนว่าผมต้องเสียเงินไปเท่าไหร่นะ ผมก็ควรจะเตรียมมีดระดับ item level ที่ 77 ถูกไหมนะครับ เพื่อจะ craft ให้ได้ทั้งหมด ทีนี้พอผมได้ prefix กับ suffix อย่างละ3อันที่ผมต้องการใส่ลงไปในมีดแล้ว ผมก็มาเริ่ม craft เลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวเกมกัน สิ่งที่ต้องมีนะครับ ตอนจะ craft นะครับ ก็คือ currency item นั่นเอง เรามาดูกันว่าควรจะมี currency item ประเภทไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ Orb of Transmutation นะครับ มีไว้แค่นิดเดียวก็พอนะครับ 3 อัน 5 อัน Orb of Transmutation เนี่ยทำหน้าที่แค่เปลี่ยนจาก normal item เนี่ย ไปเป็น magic item นะครับ ไม่ต้องใช้เยอะ Orb of Augmentation เนี่ยต้องใช้เยอะครับ เตรียมไว้เยอะ Orb of Alteration เช่นกัน 2 อันนี้นะครับ เตรียมไว้ Orb of Augmentation อาจจะเตรียมไว้สัก 200-300 อัน แต่ว่า Orb of Alteration ผมบอกได้เลยว่า อาจจะถึงขั้น1,000อันนะครับ ถ้าคุณคิดจะ craft ของจริงๆ ต่อมาเรื่องของ Jeweler Orb นะครับ แล้วก็ Chromatic Orb กับ Orb of Fusing เนี่ย อาจจะไม่ต้องเตรียมมาก็คือจริงๆ แล้วถ้าคุณจะ craft มีดสักอันหนึ่งเนี่ย คุณไม่ต้องสนใจเรื่องรูครับ ว่ารูมันจะเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวคุณค่อยใช้สามอันนี้จัดการตอนที่คุณได้ affix หรือ suffix ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะทำก่อนก็ได้ มันไม่มีผลอะไร เพราะว่าเปลี่ยนแค่นิดหน่อยมันก็ได้ตามที่คุณต้องการแล้วครับ เพราะว่ามีดเนี่ยเป็นไอเทมที่มีสล็อตมากสุดได้แค่3สล็อตนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร Orb of Chance เราไม่สนใจอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นการสุ่มระดับความยากนะฮะ มันไม่ช่วยอะไรเกี่ยวกับ affix กับ suffix นะครับ Orb of Calling ก็ไม่จำเป็นฮะ อันนี้ก็ไม่จำเป็น Orb of Regret Orb of Alchemy ก็ไม่จำเป็นนะ ต่อมา Orb of ที่ต้องเตรียมตัวหลักๆเลยนะครับ ก็คือ Regal Orb 1 อัน Regal Orb เนี่ยจะทำการเปลี่ยนจาก Magic Item ไปเป็น Rare Item นะครับ แล้วก็เพิ่ม affix ขึ้นมา 1 อันสุ่มขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น suffix หรือ prefix มันจะสุ่มขึ้นมา ต่อมาครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ Exalt Orb นะครับ Exalt Orb เนี่ยอาจจะต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ 20 อันถึง 200 อันเลยทีเดียวนะครับ ในกรณีที่ดวงคุณไม่ดีเอามากๆนะครับ แล้วก็ที่ต้องเตรียมอีกอันหนึ่งก็คือ Eternal Orb นะครับ Eternal Orb เนี่ยเป็น orb ที่ drop ยากที่สุดในเกมแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเคยได้มาอันนึงแต่ว่าขายไปแล้วนะครับ ตอนนั้นขายไป3 Exalt หรือ4 Exalt นี่แหละนะฮะ แล้วก็เอามาใช้ซื้อของอะไรหมดแล้วฮะ ก็เลยอาจจะไม่มีตัวอย่างให้เห็นในตอนนี้นะครับ ก็แต่ว่าคุณต้องเตรียมเอาไว้ Eternal Orb เนี่ยทำอะไรได้นะครับ Eternal Orb เป็น orb ที่สำคัญในการ craft มากๆ เพราะว่ามันจะทำการ save affix ของไอเทมนั้นๆเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมระดับ Magic หรือว่าระดับ rare ที่มีอยู่กี่ affix นะครับ มันจะทำการ save เอาไว้นะครับ เราต้องใช้เพื่ออะไร เพราะว่าเวลาเราจะทำการใช้ Regal หรือว่า Exalt เนี่ย มันจะทำการสุ่ม affix ใหม่มาถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันสุ่ม affix ใหม่มา ที่เราไม่ต้องการหรือว่าเป็น affix ขยะอย่างเงี้ยนะครับ คือ affix ที่มันไม่มีค่าสำหรับเราเนี่ย เราจะใช้ Eternal Orb เนี่ย save คือเราต้องใช้ Eternal Orb save affix ที่เราต้องการ fix ไว้ก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะ สมมุติเราได้ 2 อันมาแล้วจาก 6 อันที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เป็นระดับสูงด้วยเนี่ย เราใช้ Eternal Orb เนี่ยทำการ save เอาไว้ ก่อนที่จะทำการ Exalt หรือว่าทำการ Regal นะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกเลยก็คือ คุณก็จะต้องมีไอเทมเปล่าๆมาอันหนึ่งก็คือเป็นมีดไอเทมเลเวล77นะครับ แล้วคุณก็ทำการใช้ Orb of Transmutation ใส่มีดอันนั้นนะครับ คือผมเนี่ยไม่สามารถทำให้คุณเห็นได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีไอเทม currency มากพอนะครับ อาจจะต้องใช้จินตนาการตามนิดนึงนะฮะ ในขั้นแรกๆเนี่ยอาจจะใช้ได้นะครับ
Can I help?
เพราะว่า Orb of Transmutation เนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับ โอเค ผมได้สมมุติให้อันนี้เนี่ยเป็นมีดที่ผมต้องการใส่ แล้วก็มีไอเทมเลเวลอย่างน้อย 77 นะครับ ผมก็ทำการ transmute มันใช่ไหมปึ๊บ พอทำการ transmute เนี่ย ก็คือมันก็จะสุ่มนะครับ ให้เป็น Magic ใช่ปะแล้วมันก็จะสุ่มว่า มันจะได้ affix 1อันหรือ 2 อัน ถ้าได้ 2 อันเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยผมได้มา 2 อันแล้ว ผมก็ดูว่า affix 2 อันเนี้ยผมต้องการหรือเปล่า อ้าวมันมีบวก increase physical damage มาใช่ไหมฮะ แต่ผมก็ต้องดูด้วยว่า increase physical damage อันนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ระดับอะไรนะครับ ก็สามารถไปเช็คได้ใน document ตะกี้ที่ผมเปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ อันที่2เนี่ย เราดูว่ามันบวกอะไรนะครับ ก็คือมันบวก increase cold damage นะครับ ซึ่งเป็น affix ที่ผมไม่ต้องการนะครับ อันที่3เนี่ย มีขึ้นมาคุณอาจจะงงว่า เฮ้ย มันมี3 affix ได้ไง จริงๆ เนี่ย มันไม่ใช่3 affix ครับ มันเป็น2 affix ที่มี1 affix เป็น2บรรทัดนะครับ affix ที่เป็น2บรรทัดนี่ก็คือ affix ที่บวก physical damage กับบวก accuracy rating นั่นเองนะครับ มันเป็น1 affix นะครับ เพียงแต่ว่ามันบวก 2 อย่างนะครับ บางคนอาจจะงงตรงนี้นะครับ คือผมได้มา 2 อันนี้เนี่ย ผมรู้แล้วว่าอันแรกเนี่ยผมต้องการ แต่อันที่2เนี่ยผมไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีค่านะครับ ก็ทำการ alteration มันนะครับ กดไป1ที เราก็มาดูว่าพอ alteration แล้วอ่ะมันได้1 affix หรือ2 affix แล้วถ้าเป็น1 affix เนี่ย เราต้องการหรือเปล่า หรือถ้าเป็น2 affix เนี่ย มันได้ตามที่เราต้องการทั้ง 2 อันหรือเปล่า ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ทำการ alteration ต่อไป นะครับ อันนี้ได้ alteration ได้ increase physical damage เยอะนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ คุณอาจจะทำการ eternal เอาไว้เลยนะครับ หรือว่าอาจจะยังก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่คุณเลยนะ คือถ้าคุณรวยมากๆเนี่ย คุณคิดว่าคุณไม่อยากจะเสีย 2 อันนี้เยอะๆนะ ซึ่งมันเป็น orb ที่แทบจะไม่มีค่านะครับ คุณจะ eternal ไว้เนี่ยก็แล้วแต่ หรือว่า อีกวิธีหนึ่งคือมันมีแค่1 affix ใช่ไหม คุณก็ทำการ augment ใส่ลงไปปุ๊บ มาดูกันว่า augment แล้วได้อะไรใช่ไหมฮะ อันนี้ได้ cold resistance คือพอคุณได้ cold resistance เนี่ย มันทำให้ ไอเทมอันเนี้ยกลายเป็นขยะไปในทันทีนะครับ increase physical damage เนี่ยไม่มีผลไปในทันที ถ้าคุณไม่ได้ eternal เอาไว้เนี่ย เท่ากับว่าคุณก็ต้องทำการ alteration ใหม่ เพื่อให้ได้ affix 2 อันใหม่ที่คุณต้องการถูกไหมฮะ อันนี้คุณได้มาอันเดียวนะครับ ที่คุณไม่ต้องการ คุณก็ alteration ใหม่ อันนี้ก็ไม่ได้อีก คุณก็ alteration ใหม่ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าคุณจะได้ affix 2 อันที่คุณต้องการ พอคุณได้ affix 2 อันที่คุณต้องการแล้ว คุณก็ทำการ eternal เอาไว้นะครับ แล้วคุณก็ทำการ regal นะครับ regal เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนจาก magic item อันนี้ให้เป็น rare นะครับ โดยจะเก็บ affix 2 อันก่อนเอาไว้ แล้วก็จะเพิ่ม suffix ขึ้นมา 1 อันนะครับ พอคุณ regal ปุ๊บ แล้วคุณก็ดูว่า ไอ affix อันที่ 3 ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันตรงตาม 6 อันที่คุณอยากได้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่อยากได้ คุณก็ทำการ eternal กลับไปให้เป็น magic item นะครับ ที่มี 2 อัน จำได้ใช่ไหม แล้วคุณก็ regal ออก แล้วคุณก็ regal อีกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะมี affix อันที่ 3 โผล่มาที่คุณต้องการใน 6 อันนั้น แล้วก็เป็นระดับสูงพอที่จะทำให้คุณพอใจ คือเรื่องระดับของ affix ว่ามันจะเยอะจะน้อยเนี่ย มันอยู่ที่คุณนะครับ ว่าคุณคิดว่า อาจจะไม่ต้องได้ระดับสูงสุด อาจจะเป็นระดับรองสูงสุด หรือว่าอันดับที่ 3 เนี่ย ก็แล้วแต่คนนะครับ ถ้าคนที่อยากได้ไอเทม perfect มากๆ หรือว่าอยากได้ระดับสูงสุดเลยเนี่ย อาจจะต้องเสีย Exalt Orb กับ Regal Orb ไปเยอะมากนะครับ พอคุณทำการ Regal จนได้ affix อันที่ 3 ที่คุณต้องการแล้วเนี่ย คุณก็ Eternal Save ไว้อีกครับ คือทุกครั้งที่คุณได้ affix มาใหม่เนี่ย คุณต้อง Eternal Save เอาไว้นะครับ แล้วคุณก็ทำการใช้ Exalt Orb แล้วทีนี้ เพราะว่า ไอเทมอันนั้นน่ะ มันกลายเป็นไอเทมประเภท rare แล้วใช่ไหมฮะ ก็คือ Exalt Orb เนี่ยจะช่วย เพิ่ม affix 1 affix นะครับ ให้กับไอเทมประเภท rare จะเพิ่มแค่1 affix เท่านั้นนะครับ จะเป็น prefix หรือ suffix เนี่ย ก็ต้องสุ่มเอานะครับ หรือว่าถ้าไอเทมนั้นมี prefix ครบแล้วเนี่ย ก็จะสุ่มได้แค่ suffix นั่นเอง เนี่ย พอคุณ regal ได้ใช่ไหมฮะ ก็อย่างที่ผมบอก คือคุณก็ exalt ใส่ลงไปนะครับ มันก็จะเพิ่ม affix ขึ้นมา 1 อัน ถ้าสมมุติว่า คุณ affix ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ affix ที่คุณต้องการ หรือว่ามันเป็น affix ที่คุณต้องการ แต่ว่า tier หรือระดับมันต่ำมากๆเนี่ยครับ มันก็เหมือนว่ามันไม่มีค่าใช่ไหมฮะ คุณก็ eternal กลับไป ที่คุณเซฟไว้นะครับ หรือว่าถ้าคุณใช้ exalt แล้วจนมันได้ affix อันที่ 4 ที่คุณต้องการ แล้วก็มีระดับที่สูงพอเนี่ย คุณก็ใช้ eternal อีกเม็ดหนึ่งเนี่ย เซฟ4 affix อันนั้นไว้นะครับ จนทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้ครบ 6 affix นั่นเอง พอคุณได้ครบ 6 affix ที่คุณต้องการแล้วก็มี tier ระดับสูงนะครับ แล้วคุณปรับ ของ 3 อันนี้นิดหน่อยเนี่ย คือปรับสล็อต ปรับรูเชื่อม ปรับสีสล็อตอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะครับ จนได้ตามที่คุณต้องการเนี่ย ขั้นตอนการ craft ก็เสร็จแล้วครับ ก็คือคุณก็จะได้มีดที่สุดยอดมาอันนึงนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ว่ามันอาจจะ แทบไม่มี drop นะครับ แล้วก็ ราคามันเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอก เพราะว่าการ craft เนี่ย มันไม่ใช่ระบบที่การันตีแน่นอนว่าคุณจะได้ไอเทมมาหลังจากที่คุณทำถูกต้องทุกวิธีนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นระบบที่ มีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาของไอเทมประเภทนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ 100 ถึง 200 Exalt Orb เลยก็เป็นได้นะครับ ในบางชนิดของไอเทมนะครับ แล้วแต่ว่าเป็นไอเทมชนิดไหนนะครับ ก็ เรื่องของการ craft เนี่ย ก็น่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ คือผมพูด ครอบคลุมหมดแล้วนะ สิ่งที่ควรจะรู้ แล้วก็ วิธีการที่จะ craft ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกไป ครับ คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมา list ดูอีกทีว่า ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้พูดถึงพื้นฐานเรื่องไหนของเกมบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้จะทำออกมาใหม่นะครับ เกี่ยวกับเกม Path of Exile นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้ผมมีทำคลิปเกี่ยวกับเกม Firefall เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เห็นก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เกม Firefall ก็เป็นเกมแนว Shooting นะครับ เกมแนวยิงๆนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่ ไม่ได้เล่นเกมเกมหนึ่งเป็นหลัก โดยตลอดนะครับ ผมเป็นคนที่แบบ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ 3 เกม 4 เกม ผมก็จะเล่นสลับไปนะครับ อารมณ์ไหนผมอยากเล่นเกมไหน ผมก็จะเล่นเกมนั้นน่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่คอยติดตามชมผม แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ